สวัสดีครับ ก็มือใหม่หัดเดินนะครับ EP นี้เราจะมาพูดถึงรูปหมากนะครับ ข้อดีข้อเสียของแต่ละรูปหมากนะครับ ว่ามันมีจุดเด่นตรงไหน แล้วก็จุดด้อยตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันด้วยม้าขวาดีกว่านะครับ ม้าขวาเนี่ยจะเรียกว่าเป็นหมากที่ กึ่งบุกกึ่งตั้งรับนะครับ ซึ่งมันก็โจมตีไปในตัวด้วย แล้วก็ ถือว่ามีฐานแน่นพอสมควรนะครับ ม้าขวาถือว่าเป็นหมากที่เริ่มต้นค่อนข้างดี สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ เพราะว่าม้าขวาเนี่ยมันมีตัวอย่างให้ดูเยอะมากนะครับ ม้าขวาอยู่ใน YouTube อยู่ใน โลกของออนไลน์นะครับ ม้าขวามีอะไรให้ศึกษาเยอะมากนะครับ ข้อดีของม้าขวาก็คือมันหมากมันค่อนข้างที่จะสูง พร้อมที่จะโจมตีได้นะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะตั้งรับในตัวได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นหมากที่เซฟพอสมควรนะครับ ทางด้านของม้าขวา จุดอ่อนของม้าขวานี่ผม มองว่าด้วยความที่มันแบบเป็น กึ่งรับกึ่งบุก แบบนี้ครับ มันก็เลยแบบยังไม่ไปสุดสักทางนะครับ อาจจะไม่เห็นแบบแต้มโจมตีแรงมาก แล้วก็บางทีมันก็อาจจะมีเบี้ยหลุดบ้างนะครับ ม้าขวาของบางรูปนะครับ ตำแหน่งเบี้ยอาจจะขาดหลุดลอยไปนะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ใหญ่ของม้าขวาเลยผมมองว่าม้าขวาเนี่ยโดยมันเป็นหมากที่นิยมนะครับ คนก็เลยถอดหมากมารับมือม้าขวาค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะทำให้เสียเปรียบผู้เล่นคนอื่นนะครับในการไปแข่งขันจริง แต่ว่าถ้าเล่นสนุกออนไลน์ผมว่าม้าขวาก็เป็นอีกหนึ่งหมากที่แนะนำให้ฝึกไว้นะครับ เป็นหมากที่สนุกดีนะครับ บุกสนุกดี นี่คือม้าโยงขวานะครับผมขอเรียกว่าม้าขวาแล้วกันนะครับ สั้นๆ ม้าโยงขวาก็จะมีแบบหลายรูปมากนะครับ โดยช่องผมจะเล่นหลักๆก็คือจะเป็น ม้าขวาโคนผูกเม็ดนะครับ แล้วก็พัฒนาเป็นม้าชงนนะครับ หรือในสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็น โคนก้าวร้าว เบี้ยคู่ริม เบี้ยบ่อพาง หรือแม้กระทั่งเบี้ยปีกอินทรีก็ยังมีเล่นกันอยู่นะครับ สมัยก่อนรวมถึงสมัยนี้ด้วย แล้วก็อีกแต้มหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรือนนกกระจิบนะครับ ที่ท่านอาจารย์นกกระจิบได้คิดค้นขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกแต้มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในยุคนี้ ก็จะมีที่เขาเล่นกันก็จะเป็นม้าขวาแบบเบี้ยสูงอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะเจอบ่อยนะครับ ก็ ให้ไปลองฝึกดูครับ ลองฝึกเล่นดูนะครับม้าโยงขวา ผมอาจจะยังไม่ได้ สอนวิธีเปิดหมากใน EP นี้นะครับ เอามาดูต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือม้าเทียม ม้าเทียมเนี่ยเป็นหมากที่ขึ้นชื่อว่าหมากตั้งรับอันดับหนึ่งนะครับม้าเทียมค่อนข้างที่จะ safe มากนะครับม้า2ตัวกลางกระดานซึ่ง เป็นหมากตั้งรับที่ตัวหมากค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับม้า2ตัวกลางกระดานถึงมันจะอยู่ต่ำก็จริงแต่ว่ามันสามารถพัฒนาไปใช้ได้เร็วนะครับได้ง่ายนะครับอาจจะ เผลอๆบุกแรงกว่าม้าขวาอีกนะครับม้าเทียมเนี่ยเป็นหมากตั้งรับที่ตัวหมากพร้อมมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นม้าเป็นโคนหรือว่าเป็นเม็ด โดยเฉพาะ ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะครับม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนี่ถือว่าผมว่าหมากมันค่อนข้างที่จะพร้อมสุดๆแหละโคน2ดอกคือพร้อมใช้เม็ดพร้อมใช้ ทรงเบี้ยก็ดีนะครับเบี้ยค่อนข้างที่จะแทบจะไม่มีตัวขาดเลยนะครับของม้าเทียมค่อนข้างที่จะเป็นหมากที่เหนียวแน่นนะครับก็เหมาะกับผู้เล่นที่เป็นสไตล์ตั้งรับแล้วก็รอสวนนะครับถ้าเป็นมวยสากลก็จะคล้ายๆกับพวกสไตล์แบบหมัดเคาน์เตอร์ครับแบบรับแล้วค่อยรอสวนนะครับ ก็ถือเป็นอีกหมากหนึ่งที่แนะนำนะครับม้าเทียมก็คือ3หมากพื้นฐานที่แนะนำก็คือ ม้าขวาม้าเทียมแล้วก็ม้าซ้ายนี่นะครับ standard ของหมากรุก พื้นฐานเลยนะครับ3ตัวนี้ก็คือ เล่นเป็นก็ถ้าเราเล่นเป็นหลายรูปก็จะมีเราก็จะรู้วิธีรับมือหลายรูปแบบมากขึ้นนะครับ ข้อดีของม้าเทียมนะครับก็ค่อนข้างที่จะเหนียวค่อนข้างที่จะแน่นนะครับหาก ฝ่ายตรงข้ามเขาทำได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับเป็นหมากตั้งรับที่พร้อม โต้ตอบได้ตลอดเวลานะครับส่วนข้อเสียเนี่ยม้าเทียมมันอาจจะ ด้วยความที่มันพัฒนาม้านะครับไม่ได้สูงเท่าม้าขวาหรือพวกม้าซ้ายนะครับม้าเทียมอาจจะต่ำกว่านิดนึงแต่ว่าไม่มองว่าเป็นปัญหาเยอะมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันกระโดดม้าขึ้นไปเป็นแบบม้ามังกรสลับได้นะครับค่อนข้างที่จะ OP อยู่นะครับผมว่าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับม้าเทียม จุดอ่อนที่เห็นชัดๆก็น่าจะมีแบบแค่ตัวหมากที่อาจจะต่ำลงมากว่าเพื่อนนิดนึง แต่มันก็พร้อมใช้นะครับในข้อ เสียก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับ แล้วก็ผมว่าผู้เล่นม้าเทียมนี้ต้องเป็นผู้เล่นที่ใช้กระบวนการคิดค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ม้าขวาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกจับล็อกก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะมีคนคิดสดบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ตัวผมเนี่ยผมก็เป็นคนที่จำล็อกพอสมควรนะครับว่าควรจะเล่นแบบประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าม้าเทียมเนี่ยคือมันไม่มีรูปแบบที่ เป็นล็อกที่ชัดเจนนะครับคือยังไม่มีน่าจะยังไม่มีใครแบบถอดของล็อกของม้าเทียมไว้เยอะสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า รูปแบบการแปรขบวนของม้าเทียมมันไม่มีนะครับก็เลยแบบไม่ได้จำว่าล็อกนี้ต้องแก้ยังไงแก้ยังไงนะครับม้าเทียมจะเน้นใช้ความคิดเยอะ นะครับของรูปแบบของม้าเทียม รูปแบบต่อมาครับก็คือเป็น ม้าซ้ายนะครับม้าโยงซ้ายม้าโยงซ้ายเนี่ยเป็นสไตล์แบบคนที่แบบเข้าโจมตีนะครับคนที่ชอบแบบโจมตีแบบหนักๆเลยคนที่แบบเน้นเอาตัวใหญ่เข้าสู้เข้าแลกเอาโคนไปแลกเบี้ยเอาเบี้ยไปแลกอะไรเอาม้าไปแลกเบี้ยอะไรพวกนี้ครับม้าซ้ายตอบโจทย์มาก ม้าซ้ายจากที่ได้ยินมานะครับเป็นหมากบุกที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับม้าซ้ายคือมันจะโถมตีแบบตุ้มทีเดียว แบบรุนแรง แต่ว่าสไตล์การเล่นม้าซ้ายของผมเนี่ยผมจะเล่นม้าซ้ายแบบตั้งรับนะครับคือขึ้นมาไปยืนม้าซ้ายก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้แบบโถมตีแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับผมจะแบบค่อยๆตีริมซ้ายทีขวาทีนะครับ เหมือนกับ เขาเรียกอะไรมวยสากล เดมซี่โลครับคล้ายๆแบบนั้นครับผมจะพยายามแบบตีฝั่งซ้ายบ้างฝั่งขวาบ้างในการเล่นม้าซ้ายของผมนะครับอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับไม่ได้แบบหวือหวาเหมือนท่านแบบอาจารย์หนูทองในอดีตอย่างเงี้ยครับแบบบุกตูมตูมตูมแล้วก็แบบฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ไป คือสไตล์แบบม้าซ้ายเนี่ยเหมาะกับคนที่แบบเล่นสายลุยเลยครับแบบ พระเจ้าตากครับแบบทุบหม้อข้าวหม้อแกงตีเข้าไปอย่างเดียวนี่คือสไตล์ เล่นม้าซ้ายนะครับผมมองว่าม้าซ้ายเป็นหมากที่บุกค่อนข้างแรงนะครับ จุดแข็งเลยก็เป็นหมากที่น่ากลัวนะครับใช้กระบวนการคิดแบบมันชุลมุนนะครับเป็นหมากที่เน้นการชุลมุนเข้าสู้ แต่ว่าจุดอ่อนหลักๆเรียนใหญ่ๆเลยก็คือ ม้าซ้ายมันไม่ safe ครับ คือโดยปกติผู้เล่นม้าซ้ายแล้วขุนจะไม่ safe แล้วก็ รูปหมากอาจจะเปราะนิดนึงนะครับถูกเข้าตำถูกฝ่ายตรงข้ามก็ทำได้ง่ายแล้วก็ อาจจะเป็น ถ้าการโยนตัวใหญ่อย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการเป็นต่อไปรองนะครับแต่ว่าต้องคิดดีๆนะครับม้าซ้ายไม่ใช่แบบโยนไปมั่วซั่วอย่างนี้ก็ ไม่ว่าจะม้าซ้ายม้าขวาม้าเทียมถ้าโยนมั่วซั่วก็แพ้เหมือนกันนะครับ อ่ะก็จะมีหมากยิบย่อยเข้าไปอีกนะครับเป็นพวกม้าอุปการต่างๆนะครับม้าอุปการก็คือเดี๋ยวขึ้นอยู่ตรงหน้าเลยนะครับม้าอุปการจะเป็น ม้าที่ไปอยู่ริมกระดานนะครับเป็นหมากไว้เคาน์เตอร์นะครับ สมมุติเราไปเจอม้าขวานะครับเราก็สามารถเอาม้าอุปการซ้ายไปเคาน์เตอร์ม้าขวาได้นะครับประมาณนี้ครับม้าอุปการจะเป็นม้าที่เน้นเคาน์เตอร์มากกว่า ทีนี้ครับมาดูเป็นทางด้านของม้ามังกรม้ามังกรคือเป็นหมากที่น่าสนใจนะครับเป็นหมากที่สูงมากนะครับจุดอ่อนจุดแข็ง ผมยังไม่การันตีแล้วกันครับแต่ผมมองว่าจุดแข็งนี่น่าจะเป็นการ ที่ม้ามาได้ยืนอยู่ตำแหน่งที่สูงมากนะครับม้ามังกรเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับคือ จะยืนทั้งตำแหน่งของม้าขวาแล้วก็ม้าซ้ายเลยนะครับแต่ว่าตัวเชื่อมอาจจะแบบเปราะนิดนึงนะครับอาจจะไม่โครงสร้างแบบ จะไม่แข็งแรงนะครับแต่ผมมองว่าม้ามังกรนี่ก็ถือเป็นอีกหมากที่น่าสนใจนะครับ และทีนี้ยิ่งถอยมาเป็นม้ามังกรสลับโอดคือหมากหลังจาก3หมากเมื่อกี้หมาก3หมากเริ่มต้นนะครับหมากพวกนี้คือต้องเป็นคนที่แบบชื่นชอบแล้วก็อยากจะเล่นนะครับไปลองถอดดูดีๆผมว่ามันสามารถเล่นได้นะครับทุกหมากคือเล่นด้วยกันได้หมด อยู่ที่ว่าจะมีประสบการณ์แล้วก็จะถอดมาเยอะหรือน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองครับผมว่าแต่ละหมากมันเล่นได้ซึ่งม้ามังกรเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นหมากที่น่าสนใจนะผมเคยคิดจะเล่นอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ขอแบบปรับพื้นฐานตัวเองก่อนดีกว่านะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถเล่นได้นะครับม้ามังกร นอกจากเปลี่ยนเป็นม้ามังกรแล้วก็กลับมาเป็นม้ามังกรสลับได้ด้วยผมว่าก็เป็นรูปหมากที่แปลกใหม่และก็น่าสนใจดีนะครับอาจจะไม่แปลกมากเท่าไหร่นะครับในยุคสมัยนี้แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยผมว่าโอ้โห มีแบบเฮฮา น่าจะจบที่ม้ามังกรตรงนี้เลยครับแต่ว่าโดยรายละเอียดต่างๆก็น่าจะมีพวกเรือมเหสวนพวกอะไรอีกอะ ม้าเทียมโดยเฉพาะรูปม้าเทียมนะครับ เป็นม้าเทียมเม็ดซ้าย ม้าเทียม โอนายผลม้าเทียมอะไรก็ช่างนะครับมันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับในรูปแบบของ ม้าเทียม แต่ส่วนใหญ่พวกม้าเทียมก็จะเป็นหมากเอาไว้ตั้งรับประมาณนี้เลยครับแล้วก็เป็นหมากเคาน์เตอร์นะครับที่เอาไว้รับเช่นแบบม้าซ้ายเนี่ยม้าเทียมโคนายผลรับไหมนะครับม้าขวาเล่นม้าเทียมเม็ดซ้ายไหมอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นหมากที่พัฒนามาจากม้าเทียมที่เป็นรูปของพื้นฐานแล้วครับมาเคาน์เตอร์หมากตัว เขาเรียกรูปหมากของคู่ต่อสู้นะครับการเปิดหมากของคู่ต่อสู้ ก็ EP นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละรูปหมากเฉยๆนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ